ย้อนกลับไปในยุคกลางของยุโรป โดยเฉพาะช่วงศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบห้า อาชีพช่างตัดผมหรือ barber ไม่ได้มีหน้าที่เพียงการตัดผมหรือโกนหนวดอย่างในปัจจุบัน แต่ยังทำหน้าที่ทางการแพทย์เบื้องต้นอีกด้วย เช่นการถอนฟัน การรักษาฝีหนอง การเข้าเฝือกเบื้องต้น และที่สำคัญคือการเจาะเส้นเลือด ในยุคนั้นการแพทย์ยังถูกครอบงำด้วยทฤษฎี Humoral Theory ซึ่งเชื่อว่าสุขภาพของมนุษย์ขึ้นอยู่กับสมดุลของเลือด เสมหะ น้ำดีเหลือง และน้ำดีดำ หากเลือดมากเกินไป หรือร้อนในมากเกินระบบ จะเสียสมดุล ทางแก้คือการปล่อยเลือดออกจากร่างกาย เพื่อฟื้นฟูสมดุลภายใน กระบวนการเจาะเลือดนั้น คนไข้จะต้องกำแท่งโลหะ เพื่อให้เส้นเลือดโป่งขึ้น จากนั้นช่างตัดผมจะกรีดเส้นเลือดดำบริเวณแขน แล้วปล่อยให้เลือดไหลลงสู่อ่าง เมื่อเสร็จสิ้นจะมีการใช้ผ้าขาวพันแผลไว้ ในบางกรณีช่างตัดผมในยุคกลาง เคยทำการเปิดกะโหลก ซึ่งเรียกว่า trepanning เพื่อระบายสิ่งที่เชื่อว่าเป็นเลือดเสียออกจากศีรษะ แต่ไม่ได้เป็นเรื่องปกติในร้านตัดผมทั่วไป และมักทำโดย barber surgeons ที่มีทักษะการผ่าตัดมากกว่าระดับพื้นฐาน และผ้าที่เปื้อนเลือดจะถูกซัก แล้วนำไปตากบนเสาไม้หน้าร้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงบริการนี้ นั่นคือที่มาของ barber pole ซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงเสาไม้พันผ้าแดงขาวที่เปื้อนเลือด เมื่อกาลเวลาผ่านไปจึงถูกทำให้เป็นรูปแบบถาวร ด้วยลวดลายเกลียว สีแดงแทนเลือด สีขาวแทนผ้าพันแผล และในภายหลังมีการเพิ่มสีน้ำเงินเข้าไปเพื่อประดับให้กลมกลืนกับสีธงชาติสหรัฐ อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด บทบาทของช่างตัดผมกับแพทย์ เริ่มถูกแยกออกจากกันอย่างชัดเจน barber pole จึงค่อยๆ กลายเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของร้านตัดผมชาย barberpole สะท้อนให้เรารู้ว่า ในอดีต แนวคิดเรื่องสุขภาพ ความเจ็บป่วย และการรักษาเคยมีจุดร่วมกับศิลปะของการโกนหนวดและตัดผมครับ หากชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ โปรดกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ สวัสดีครับ